กุหลาบมาแล้วจ้า กุหลาบที่เราสั่งไป F ไป อดตาหลับขับตานอน F ไป เยอะเลย โอ้ดอกยังบานอยู่เลยอะ สวย โอ้กุหลาบ ที่ สภาพดีมาก เห็นในกล้องยังไงก็อย่างนั้นเลยร้านนี้ คือแบบต้นไม้ร้านนี้คือสวยจริง โอ้ อ๋อ อยู่นี้มี2 สายพันธุ์ ถูกจริงๆ คือ เคยซื้อแถว F ต้นอะไรไปบ้างก็ไม่รู้จัก สวยทั้งนั้นเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นแบบ ต้นสมบูรณ์ทุกอันเลยอะ ดูดิ ดีอะสวยอะกดไลค์เลยร้านนี้ทำไมต้องดูแลสวนอย่างดีเหรอ เพราะว่านี่ไง เราจะกินกาแฟข้างสวนแบบนี้ไง นี่จ้ะ